มีตำนานเล่าว่า ขุนพลเอี้ยสิงไต่เจียงกุง เมื่อเป็นมนุษย์นั้น ท่านได้ยึดหลักคุณธรรม ซื่อสัตย์และภักดี และมีอีกชื่อหนึ่ง เรียกว่าเทพเจ้าไถ่ส่วยเอี๊ยะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนเชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองดวงชะตา ควบคุมดูแลความดีความชั่วประจำปีของมวลมนุษย์ เทพเจ้าไถ่ส่วยเอี๊ยะมีทั้งหมด หกสิบ องค์ และในแต่ละปีนักษัตรจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป นักษัตรใดที่เทพเจ้าไถ่ส่วยเอี๊ยะปะทะ หรือเราเรียกกันว่าชง จะต้องทำพิธีแก้ชง ปัดชง จะมุ่งเน้นผ่านองค์ไถ่ส่วยเอี๊ยะเป็นจุดสำคัญ การรอเปลี่ยนปีนักษัตรอย่างจีนจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก เนื่องจากเพื่อนสนิทของผู้เรียบเรียง ซึ่งมีสัมผัสพิเศษนั้น ได้พาคุณแม่ไปไหว้แก้ชง แต่พบว่าท่านไม่ได้ประทับอยู่ เพราะยังไม่ถึงเวลาลงมา แต่ท่านก็ยังเมตตาประทับรับทราบข้อมูลที่เราทูลขอ ณ ที่แห่งนั้น แต่ยังไงก็ต้องหาเวลามาไหว้อีกครั้ง
ส่วนวันเริ่มไหว้นั้น มักอยู่ในช่วงวันที่ สองถึงห้า กุมภาของทุกปี อาจจะเคลื่อนไปบ้าง หรืออาจจะตรงกันบ้าง ทับกันบ้าง การเปลี่ยนปีนักษัตรนั้นสามารถมีก่อนหรือหลังวันสิ้นปีวันตรุษจีนก็เป็นได้ ฉะนั้นอย่าไปยึดว่าในวันสิ้นปีหรือในวันตรุษจีน คือการเปลี่ยนปีนักษัตรนะคะ ซึ่งในปีนี้บางตำราก็ว่าวันที่สองกุมภา บางตำราก็ว่าวันที่สามกุมภา แต่ไม่ว่าจะเป็นตำราไหน ณ เวลานี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงเข้าสู่ปีนักษัตรฉลูเรียบร้อยแล้วค่ะ วันสำคัญในการขอพร การแก้ชงมีดังนี้ วันศุกร์ที่ห้ากุมภา เป็นวันไหว้ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ ซึ่งในวันที่ห้านั้นเชื่อกันว่าท่านจะขึ้นไปรายงานความประพฤติ กรรมดีกรรมชั่วของมนุษย์ในรอบปี แก่มหาเทวสภา ซึ่งมีประเพณีดังเดิมที่หาดูยากนั้นก็คือ การไหว้น้อมส่งเทพเจ้าเตาไฟ เชื่อกันว่าเทพเจ้าเตาไฟเป็นเทพที่มีหน้าที่คุ้มครองดูแลความเป็นอยู่และจดบันทึกการกระทำของคนภายในบ้าน การส่งเจ้าขึ้นสวรรค์นั้นถือเป็นการส่งเจ้าพักผ่อนประจำปีของท่านที่ต้องเหน็ดเหนื่อยวุ่นวายกับมนุษย์มาทั้งปี พักจนพ้นตรุษจีนไปสามวัน และอีกหนึ่งวันที่เป็นวันสำคัญนั้นก็คือ วันที่ สิบห้า กุมภา ซึ่งเป็นวันรับเจ้ากลับจากสวรรค์ ซึ่งก่อนกลับนั้น เทพเจ้าได้มีการก่อขบวนเกิดขึ้น ณ เทียนเหมินซานหรือประตูสวรรค์ เชื่อว่าจะเปี่ยมล้นด้วยพลังบารมี พวกเราควรใช้ช่วงเวลานี้ หลังจากวันที่ สิบห้า กุมภา นับไป สิบห้าถึงสามสิบ วัน เพื่อขอพรและรับพลังจากท่านทั้งหลาย ในเรื่องของสถานที่นั้น คณะผู้เขียนก็ได้ยกตัวอย่างมาสามสถานที่ ซึ่งสถานที่แรกคือ สถานที่สถิตโพธิรูปแห่งพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่คณะผู้เขียนสามารถสัมผัสถึงละอองความเมตตา แห่งความกรุณา ปกคลุมไปทั่วจนเกิดเป็นความสุข แม้ตื่น เดิน ก็เหมือนกับฝัน คือวัดห้วยปลาก้าง จังหวัดเชียงราย เป็นสถานที่ประดิษฐาน พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศ และที่แห่งที่ต่อมาคือศาลเจ้าแม่กวนอิม แห่งมูลนิธิเทียนฟ้าย่านเยาวราช นอกจากจะขอพรแล้ว ยังได้ทำบุญแก่ผู้ป่วยยากไร้ ต่อมาคือ โรงเจหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา สถานที่แห่งนี้มีพลังงานที่ดี จึงอยากให้คนปีชงได้หาโอกาสไปไหว้ และมีสถานที่อื่นจะแชร์ไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ เวลาเราเดินทางไปแก้ชงนั้น แต่ละสถานที่จะมีทั้งแก้ชงและขอพร เราสามารถทำได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน โดยสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำของสถานที่แห่งนั้น โดยการบูชาชุดแก้ชงนั้นจะมีใบฝากดวง หรือเรียกกันว่าใบเทียบแดง ให้เราตั้งใจมีสมาธิ เขียนชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด และเขียนพระนามไท้ส่วยเอี๊ยะ ลงในเทียบแดงนั้น เสร็จแล้วจึงนำเครื่องแก้ชงนั้นไปวางตามจุดต่างๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าแท่นองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ แล้วจุดธูปบูชา ให้อยู่ในกิริยา วาจา ความคิดสำรวมที่สุด ไม่ทำเล่น ไม่บ่น จากนั้นท่องคาถาประจำพระองค์ จะสวดหนึ่งจบ สามจบ ร้อยแปดจบ ก็เอาที่สะดวกได้เลย หลังจากที่สวดเสร็จแล้ว ให้ท่านอธิษฐานชื่อ วันเดือนปีเกิด ปีนักษัตร มีปัญหาอะไร เดือดร้อนอะไร เคราะห์ร้ายกลายเป็นดี จะตกยากขอให้โปรดอุ้มชู หมดหวังขอให้มีโอกาส ว่าเสร็จแล้วจึงปักธูป ณ จุดที่กำหนด จากนั้นนำใบเทียบแดง และสิ่งที่ควรมีนั่นคือ กระดาษเงินกระดาษทอง จำนวน สิบสอง ใบ แต่ถ้าปีไหนมี สิบสาม เดือนก็ใช้ สิบสาม ใบ หลังจากนั้นทำการปัดชง คือปัดออกจากตัวเอง สิบสอง ครั้ง โดยตั้งแต่ใบหน้าลงไปขาสุดร่างกายชักมือออกนับหนึ่ง เว้นระยะหนึ่งลมหายใจ อย่ากวาดมือปัดเข้าที่เดิม ทำทั้งหมด สิบสอง ครั้ง และจะพูดไปด้วยก็ได้ว่า เช่น ปัดครั้งที่หนึ่ง เคราะห์สลายไป ปัดครั้งที่สอง เสนียดออกไป ปัดครั้งที่สาม ทุกข์หายไป ปัดครั้งที่สี่ ปัญหาหมดไป ปัดครั้งที่ห้า ศัตรูจากไป เป็นต้น แต่ก็อย่าปัดไปทางคนรักของตัวเอง หรือผู้อื่น มีข้อแนะนำพิเศษเมื่อเราจะเดินทางไปไหว้ขอพรหรือแก้ชง คือการเตรียมส้มหรือมาลัยพิเศษไปด้วย โดยเราจะไหว้ที่พระพุทธองค์พระโพธิสัตว์องค์ประธาน ถวายผลส้มแปดผลพร้อมมาลัย หอไหว้ทิพยดาฟ้าดิน ถวายส้มสี่ผลหรือแปดผล แทนทิศพร้อมมาลัย องค์ไถ่ส่วยเอี๊ยะ ถวายส้มแปดผลพร้อมมาลัย วางกระดาษเงินกระดาษทอง ไว้ด้วยเวลาอธิษฐานและถวาย องค์ไฉ่ซิ้งเอี๊ยะ ถวายส้มแปดผลพร้อมมาลัย สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ฟังจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะ